เอานี่พวกหลานเอ้ย ใบปิว พวกเฮาจงพยายามเป็นหูเป็นตาซอยกัน สังเกตเบิ่งว่าอยู่บ้านเฮานี่มีไส้ศึกหรือบ่ปัญหาสำคัญแล้วแม่นให้พวกเฮาระมัดระวังตัวขึ้นเติม
เอ้ยบัวแดง อ้าวนางมาแล้ววะ มาแม่เข้ามาในพี่มา นาง เรื่องเอว่าเสี่ยวน้องมาอยู่นำนั่น ก็ได้ถามแม่แล้ว แม่เพิ่นว่า รอถ่าถามพ่อซะก่อน เพราะว่า เพิ่นยังบ่ทันมาแต่เวียงเถื่อ ต้องเข้าใจ
บัวแดงเอ้ยบัวแดง
เจ้าแม่ แม่ห้องลูกมีเรียกหยัง แม่อีนางมาลิ่นนำลูก
แม่ก็บอกเจ้าละเด้
ลูกคิดว่า มันเป็นเด็กน้อยอยู่เฮือนผู้เดียวบ่จักอันกินอันอยู่